เงินใครๆก็อยากได้ สุขภาพดีทุกคนก็ต้องการ บางคนหาแต่เงินแต่เสียสุขภาพ บางคนรักสุขภาพแต่ต้องเสียเงิน มันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณสามารถเลือกได้ทั้งสองอย่างมาพร้อมๆกัน มาร่วมเป็นผู้จำหน่าย โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ด้วยกันสิครับ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เพิ่มภูมิคุ้มกันได้สูงสุดถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนจำเป็นต้องใช้ เริ่มต้นจากคุณใช้เอง คุณก็จะได้สุขภาพที่ดี ลูกค้าซื้อคุณก็ได้เงิน ลูกค้าใช้ดีแล้วบอกต่อ คุณก็ได้เงิน คุณแนะนำให้คนขาย คุณก็ได้เงิน ทีมงานของคุณแตกออกไป คุณก็ได้เงินไปเรื่อยๆ ไม่มีขีดจำกัด รายได้ของคุณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามกฎทวีคูณ และมีรายได้ไปถึงชั่วลูกชั่วหลาน ถ้าคุณกำลังมองหาธุรกิจที่มั่นคง โทรศัพท์สอบถามเราได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะครับ